สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม อ่าวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมมา อ่าอัปเดตเว็บขุด Litecoin นะครับผม อ่าอัปเดตเว็บขุด Litecoin ที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อวานนะครับ อ่าเว็บนี้นะครับผม อ่าผมก็ได้ลองพิสูจน์ถอนแล้วนะครับ สายฟรีเขา ถอนได้นะครับผม อ่าถอนปุ๊บจ่ายปั๊บนะครับ ถอนแล้วจ่ายทันทีไม่ต้องรอนะครับผมอ่าสำหรับเว็บขุด Litecoin ตัวนี้นะครับ อ่าที่ผมลองถอนไปผมก็ลองถอนขั้นต่ำมันเลยนะครับผมอ่าขั้นต่ำห้าร้อยไลโตชินะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูในกระเป๋า Faucetpay ด้วยนะครับว่า อ่า เขาถอน ถอนได้นะครับสายฟรีถอนได้จ่ายจริงนะครับผมอ่าสำหรับเว็บนี้นะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่กดติดตามผมเรื่อยมานะครับผมอ่า ผมก็ขอขอบคุณผู้ติดตามใหม่ที่เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ เว็บขุดที่ผมลงไปผมจะมาอัปเดตการถอนให้ดูนะครับ ว่าสายฟรีเขาถอนได้เปล่านะครับผมหรือว่าเว็บ หรือว่าเว็บขุดเขาจ่ายหรือไม่จ่ายนะครับผมจะมาอัปเดตการถอนให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธี อ่าขออภัยนะเดี๋ยวเราไปดูในเว็บกันนะครับ อ่าว่าเขาถอนได้จริงนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่านี่นะผม อ่าสสำหรับ อ่าสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้ทำก็ตามผมมาทำได้เลยนะครับอ่ารีบมาโกยกันนะครับผม อ่าเขาก็เปิดได้เก้าวันแล้วนะครับ อ่าที่ผมลงไปอ่าเมื่อวานนะครับผม ยอดถอนเขาก็ขึ้นมา ศูนย์จุดสี่ Litecoin แล้วนะครับ อ่าถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม อ่าแต่เว็บนี้ถือว่าดีเลยนะครับโอเคเลยนะครับสายฟรีรีบมาโกยนะครับ อ่าเพราะว่าถอนปุ๊บจ่ายปั๊บนะครับไม่ต้องรอนะครับผม อ่าแต่ผมขอเน้นย้ำให้ใช้กระเป๋า Faucetpay อย่างเดียวนะครับกระเป๋าอื่น ไม่สามารถทำการถอนได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปเจอกัน อ่าหน้าแดชบอร์ดนะครับผม อ่านี่นะผมก็ได้เข้ามาสู่หน้าแดชบอร์ดแล้วนะครับผม อ่าอันนี้ก็ที่ผมได้ขุดไว้ใหม่นะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะลงทุนใหม่ก็กดลงทุนใหม่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าลงทุนใหม่เพื่อเพิ่ม อ่าเพิ่มกำลังขุดนะครับอ่าเพิ่มแฮชกำลังขุดนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูที่ผมถอนไว้นะครับ ยอดขั้นต่ำเขาก็ห้าร้อยไลโตชินะครับผม กดเข้าที่การถอนเงินนะครับผม อ่านี่นะครับ หกร้อยอ่าหกร้อยไลท์โตชินะครับผมที่ผมได้ทำการถอนไปเมื่อคืนนะครับ อ่าผมก็ถอนยอดนี้เพื่อ พิสูจน์นะครับผมว่าสายฟรีเขาถอนแล้วการถอนเขารอนานแค่ไหนนะครับ อ่าผลสรุปออกมานะครับผมถอนปุ๊บจ่ายทันทีนะครับผมอ่าถอนปุ๊บจ่ายทันทีนะครับ ผมก็ได้ลองถอนไปเมื่อคืนนะครับผมนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในกระเป๋านะครับผม เน้นย้ำอีกรอบนะครับอ่ากระเป๋า Faucetpay อย่างเดียวนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูในกระเป๋าครับผม อ่าผมก็ได้เข้ามาในกระเป๋าแล้วอ่าสำหรับเพื่อนๆมือใหม่คนไหนที่ยังไม่มีกระเป๋า Faucetpay นะครับผมผมจะทิ้งลิ้งก์สมัครไว้ให้อ่าในส่วนของด้านล่างนะครับ อ่าในส่วนของใต้คลิปนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม อ่านี่นะครับ เก้าธันวานะครับผม อ่านี่นะครับเก้าธันวาการชำระเงินปกตินะครับอ่านี่ครับชื่อเว็บนะครับผม อ่า ไลท์มิเนอร์เกมนะครับ อ่ายอดที่ผมถอนมาหกร้อยไลท์โตชินะครับผม ถอนปุ๊บจ่ายปั๊บนะครับ อ่าสำหรับสายฟรีนะครับผมอ่าส่วนเพื่อนๆคนไหนที่จะลงทุนก็ อ่าคิดทบทวนให้ดีนะผมการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับอ่ายอมรับความเสี่ยงในส่วนของการลงทุนด้วยนะครับผม อ่า ผมก็ไม่มีอะไรมากแค่มาอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าสายฟรีรีบมาทำนะผมอ่ารีบมาเปิดขุดรีบมา โกยเข้ากระเป๋ากันนะครับอ่า ก่อนจากลากันผมก็ขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ อ่าก็มากดติดตามกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ